หนูกัดทำไมเนี่ย ฮะ เนี่ย มันใช่ของกัดหนูไหม มันใช่ไหมลูก ฮะ มาให้พ่อตีเลย ให้พ่อตีเลย ให้พ่อตีเลย ไม่ต้องเลย ให้พ่อตี หนูกัดทำไม ฮะ ขอโทษเลย ขอโทษก่อน ขอโทษ เออ ขอโทษ ขอโทษก่อน มันเฮ็ดอีหยังล่ะ ขอโทษ เออ กัดทำไมเนี่ย มันขาดเลยเนี่ย เนี่ย โอ้โห ต้องซื้อมาชดใช้อีก เนี่ย เสียตังค์อีกแล้ว เห็นไหมหนู กัดทำไมลูก ขอโทษเลย
บ่ได้ตั้งใจเด้
งานนี้กูบ่เกี่ยว กูรอด
ก็ยังว่าบ่ได้ตั้งใจ ก็ยังว่าบ่ได้ตั้งใจเด้ กัดหน่อยเดียวนึงคือเคียดโพดเคียดโพดแท้
นะ ขนาดมันผิดเด้นี่ แฮงมันถืกมันสิปานใด เบิ่งโลด นี่ละ ความเป็นมัน มึงเบิ่งเอาโลด เออ บ่อยากเว้า กัดทำไมลูกฮะ ให้พ่อตีมัน ขึ้นมานี่ดิ ขึ้นมานี่สิเนี่ย ขึ้นมา สวย หนูกัดทำไมลูก เนี่ย กัดทำไม ขึ้นมานี่ก่อน ขึ้นมาเนี่ย ถามว่ากัดทำไม เนี่ย จะหันมาหากูเฮ็ดหยัง กูบ่ได้กัด เนี่ย กัดทำไม กัดทำไม มันใช่ที่กัดไหม ฮะ ต้องให้พ่อตีไหมเนี่ย ฮะ พ่อตีไหม ไม่ตี ตีก็ไม่จำ หือ ตีก็ไม่จำ ให้กูตีซอยปะ หือ กัดทำไม ขอโทษไม่ได้หรอก พ่อไม่ให้อภัย อ่ะ ถ้าพ่อไม่ให้อภัยทำไง หนูคิดว่า หนูกัดแล้วมันจะเป็นไงทีเนี้ย เดี๋ยวกูขอโทษแทนเมียเนาะ อย่าไปหามันเถาะเมียนะ นะเมียจ๋าเนาะ ฮะ กูขอโทษแทนมันซะ จะตีมันเถาะ จังใดมันก็เป็นเมียกู
เฮ้ย ก็ถ่ายกันมาได้สักนิดนึงอะนะ ซื้อใหม่ก็ได้ตัว เงินจะบักหลายหนึ่ง ฮะ ก็โพดก็โพดแท้ เฮ็ดหน่อยเดียวนึง
ให้ตีไหม หือ ตี ปากเนี่ยกัดกัด ตี ต้องตี ถึงจะจำ สอนไปเนี่ย เคยจำไหม ว่าอย่ากัดของ โตแล้ว ฮะ ดูข้าวจ้าวมันยังไม่ มึงกัดหยัง กูเว้าซั่นได้ขาดคำเลยบางหัน กูบ่ได้กัดเด้อล่ะ กูพับผ้าห่ม เนี่ย กูพับให้มันเข้าที่เข้าทางนี่ เห็นบ่ บึด บึดจำบึด กัดของเหรอ กัดทำไม ก็ยังว่าพับผ้าห่ม มันบ่เรียบร้อย ทันได้เฮ็ดหยังอยู่นี่ กูกัดหม่องไหนทันได้กัดอยู่ เห็นบ่ เนี่ย เนี่ย เห็นบ่นี่ เนี่ย เนี่ย อึบ อึบ เนี่ย บ่ได้กัด เห็นบ่นี่
เอ้ย พ่อคือฮ้ายแต่ว่ามื้อนี้ โอ้ คือฮ้าย เอ้ย พ่อคือฮ้ายแท้ คือฮ้ายโพดฮ้ายโพดแท้ เฮ็ดหยังก็บ่เคยดีจักอย่าง ต้มมาตั้งแตกหยังกะดอกกะเดี้ยพ่อเว้ย เครียดแล้วเด้บัดนี้ เครียดแล้ว เครียดแล้ว
เกลียดมึงก็ไปเกลียดทางอื่น เกลียดมึงมาลงหยังทางนี้
เครียด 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 เครียดให้พ่อ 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 เครียดให้พ่อ
เครียดให้พ่อมึงบ่ เออ เออ ด่ากูอีก นั่น นั่น บ่จบบ่สิ้น นี่ อารมณ์แปรปรวนนี่ โอ้ กูก็เบื่อเมียแท้วะ มึงอย่าโพดหลาย เอา มึงหันไปด่าทางพุ้น มาหาหยังทางพี้ เอา กูบ่เกี่ยว
มึงก็โพดแต่ปึกฮะ มึงก็มาซอยกูได้เหรอ มึงนี่ ว่าบ่ดีเลย หูมึงก็เหม็นอีแหละ
เบิ่งเอาโลด กูอยู่ซื่อกูก็ผิด
ไอ้ เซาด่าแล้วแม่นบ่ เซาด่าไป เซาด่าไป มึงเซาด่าไปอีพ่อ กูสิสูนเลยเด้บัดนี้ พอเซาด่าไป เฮ้ย พ่อเครียด เครียด เครียด เครียดให้พ่อ
ไป ทีหลังอย่ากัดอีกนะ